ให้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ถูกและสุดพิเศษ วันนี้หากท่านกำลังมองหารถขนาดกลางไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะ จะซื้อให้ตัวเองหรือเป็นของขวัญให้คนในครอบครัว เป็นของขวัญวันเกิดก็โทรมาหาหนิงได้นะคะ ที่รถบ้านพลอยขวัญหนิงมีโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญตอบแทนลูกค้าสำหรับวันเกิดนะคะ โปรโมชั่นเป็นอะไร รับรองจุใจแน่นอนโทรหาเราได้นะคะ คันนี้เป็นรถ Honda Civic FC ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ รีบเข้ามานะ ของดีไม่ได้มีบ่อยๆ คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตอนนี้หนิงมีดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นตลอดอายุสัญญา ลูกค้าสามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด เรามีวารันตีแถมให้สูงสุดถึง สี่ ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านนอกกันก่อนนะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้านล่าง ตกแต่งด้วยโครเมียม ตัดกับสีรถ พร้อมโลโก้ Honda สวยๆ แบบนี้นะคะรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือผ่านการชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แก้มหน้าของเขาเนี่ยมีไฟมาให้แล้วนะคะ คันนี้ซื้อไปคุ้มสุดๆ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โห ยางปีเดียว ดอกยางใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะกระจกมองข้างของเขาเป็นระบบไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวหูนี่โครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดกับสีรถบอกเลยดีไซน์ออกมา ตัวนี้ขายดีมากนะคะ เป็นรุ่นที่วัยรุ่นนิยมใช้กันเป็นอย่างมาก รวมถึงวัยทำงานด้วย เข้าศูนย์ตลอดราคาไม่แพง แล้วก่อนที่ลูกค้าจะซื้อตัวนี้ไปนะคะ มีบริการเนี่ยเช็คเครื่องยนต์ช่วงล่างให้พร้อมใช้กันไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านภายในนะคะลูกค้า ตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังออกห้างนะคะ กระจกไฟฟ้า central lock ปุ่มสตาร์ทมีกันมาให้ครบ ภายในติดจอมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction พวงมาลัยเนี่ยหุ้มด้วยหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ รถตัวนี้นะคะเป็นรถที่กว้าง ด้านหลังนั่งนะคะ เข่าไม่ติดนะลูกค้า เพราะหนิงเป็นคนตัวใหญ่นะ โอ้โห เบาะด้านหลังเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ สวยๆ เงาๆ แบบนี้เลย ภายในไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามีบริการทำความสะอาดก่อนส่งมอบอยู่แล้ว กระจกทุกบานนะคะ มีโลโก้ Honda ติดอยู่ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หรือเปลี่ยนกระจกมาทั้งสิ้นนะลูกค้า หากท่านกังวล ว่ารถจะเดิมจริงหรือเปล่านะ ท่านสามารถเอาช่างมาดูได้นะคะ หรือลูกค้าจะเอารถไปเช็คที่ศูนย์บริการก่อนที่จะตัดสินใจก็ได้นะ แต่ก่อนที่หนิงจะซื้อเข้ามาเนี่ย หนิงเช็คมาให้หมดแล้วนะ เพราะว่าถ้ารถชนหรือรถพลิกคว่ำน้ำท่วมหนิงไม่ซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้า โอ้โห ห้องเครื่องใหม่ๆ เงาๆแบบนี้ ใบมอกสติกเกอร์ติดอยู่ เดี๋ยวจิกลงไปนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าถ้าเราจิกลงไปแล้วมันเป็นรอยแบบนี้นะคะ แสดงว่ารถอะไม่ได้ผ่านการทำฝากระโปรงหน้ามา เพราะว่าถ้าผ่านการมามันจะแข็งนะคะ มันจะจิกไม่เข้าแบบนี้ ลูกค้าจ๋าใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้หนิงมีให้เลือกเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ คันนะ เฉพาะรุ่น เอฟ ซี นะ มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คัน มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสน กว่าบาท มีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้สักคันนะคะ โทรหาหนิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 จะขอสายหนิงโดยตรง หรือจะคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย เรามีเซลล์มากกว่า สิบ ท่านนะคะ ทำไมรถบ้านพลอยขวัญถึงมียอดขายอันดับต้นๆของเมืองไทย หนึ่ง ด้วยวารันตี และความคุ้มค่าคุ้มราคาที่เรานำเสนอให้ลูกค้าไปนะคะ เป็นรถที่ราคาไม่แพงแล้วของแถมเนี่ยจะบอกว่าพอๆกับป้ายแดงเลยนะ ตอนนี้โปรโมชั่นเยอะมากเฮียเขาจัดให้ อย่าลืมโทรหาหนิงนะคะ ย้ำเบอร์ให้อีกที ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าหนิงจะเอารถอะไรมาให้ท่านดู รถทุกคันที่หนิงเอามา present นะคะ หนิงคัดมาให้ท่านแล้วบอกแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ